รีวิวเวฟ 110i นะครับ ตัวนี้ปี 52 นะครับ โฉมแรกนะครับ ตัวนี้ สภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะครับ แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ ตำหนิก็จะมีประมาณนี้นะครับ เครื่องสวยๆ แห้งๆ เลยนะครับ ไม่เคยแกะครับ เครื่องเดิมดีเงียบครับ ไมล์ 59,000 ครับ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ดูที่เครื่องเน้นที่เครื่องเน้นที่สภาพไว้ก่อนนะครับ บางคน เลขไมล์น้อยๆ แต่ว่า สภาพนี่ พังมากนะครับผม เรามาดูคันนี้กันนะครับ นี่ครับไมล์ประมาณนี้แต่ว่า สภาพครับ เดิมๆไม่บิ้วนะครับ มีเปลี่ยนตะกร้ากับกระจกให้นะครับ ตำหนิมีประมาณนี้นะครับ นอกนั้นสวยเลยนะครับคันนี้ สวยนะครับ เดิมๆดีๆแบบนี้นานๆมาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเงียบนะครับ ไม่ดังไม่หอนไม่ควันนะครับผม จบๆเลยครับคันนี้ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวออกครบนะครับ นี่ครับ สเตอร์ก็ เหลือๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกันนะครับ ครับสภาพใต้เบาะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับผม สนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับ ครับผมสำหรับคนที่ดูใน YouTube นะครับผมเรื่องราคาเรื่อง รายละเอียดอะไรให้ไปดูในเพจได้นะครับผม กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปอยู่นะครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับผม